ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในช่วงการตีบวกครับถลุงทีมเล่นหรือเรียกอีกอย่างว่าอยากรวยให้ซื้อขายอยากชิบหายให้ตีบวกแล้วทำไมกูถึงต้องอยากชิบหายด้วยวันนี้ โอเคครับก็วันนี้อาจจะตีไม่เยอะวันนี้ผมจะตีประมาณ4ตัวแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์โคตรๆครับเป็นไฮไลท์โคตรๆครับก็วันนี้ที่ผมจะตีก็จะมีเจ้าป๊อกบาร์ครับขึ้นหมวก5ครับมูลค่าประมาณ 10,000 ล้านวารานเช่นเดียวกันก็ขึ้นบวก6ครับผมแล้วก็มัตไทเดลิทครับขึ้นบวก8ครับ GR แล้วก็ไฮไลท์สุดๆครับเปาโลดีบาร่าครับ19 UCL ครับผมอยากได้บวก8ครับซึ่งพูดตรงๆว่าจะให้ไปหาซื้อก็ไม่มีขายครับเพราะฉะนั้นอยากได้แม่งต้องตีเองครับต้องตีเองครับต้องตีเองครับคือตัวนี้คือฟุกขึ้นบวก7ติดนะก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดถึงบวก8หรือเปล่าครับคือผมสงสัยอย่างหนึ่งผมสงสัยผมถามคนดูแล้วกันครับผมสงสัยตรงที่ว่าราคาค่าตัวบวก7เนี่ยมัน 11,000 ล้านเนี่ยแล้วเราบวก8เนี่ยทำไมมันถึงเป็นแค่ 28,900 ล้านเองวะนี่ระดับแบบนักเตะเรท109เนี่ยนะ <laughs> ทำไมมันถึง 28,900 ล้านผมยังงงๆผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะมันควรจะแบบว่ามันควรจะสูงกว่านี้คิดว่านะครับส่วนตัวครับแต่ว่าไปหาซื้อก็ไม่มีครับไอสัตว์ต้องตีเองครับโอเคมาพูดพร่ำทำเพลงกันมามากพอแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยครับผมเจ้าเปาป๊อกแป๊กครับนะขึ้นบวก5ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับมา เจ้าป๊อกบานะบวก5ครับ 9,200 ล้านนะ ตีเป็น 10,000 M แล้วกันก็ค่าวัตถุดิบก็ใช้เล่นนะ <laughs> ค่าวัตถุดิบก็ค่อนข้างแพงครับแต่ว่าได้เกียรติศักดิ์มาก็เดี๋ยวไปตีบวกด้วยแล้วกันนะโอเคครับติดก็ดีครับไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอยากให้ติดมากกว่าครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของเราครับแต่ว่าติดก็ดีนะอย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรติดบ้างครับ มาเถอะป๊อกบามาเถอะครับได้โปรดครับพอลป๊อกบาพอลป๊อกแป๊กครับ ตัวแรกของวันนี้ครับผมพอลป๊อกบา บวก5กดตรงคำว่าอัพเหมือนเดิม ไอ้ยะ Come on Come on ถือว่าประเดิมได้สวยประเดิมได้สวยครับพอบ็อกบาร์บวก5ครับ LH ชูครับประเดิมได้สวยครับประเดิมได้สวยไอสัตว์กูว่าติดตัวเดียวนี่แหละดูทรง <laughs> ดูทรงแล้วติดตัวเดียวนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับราฟาเอลวารัน วารัน ราฟาเอลวารันโอเคมา วัตถุดิบกูไม่พอเดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบก่อนรอแป๊บ <laughs> โอเคมาครับ ลาฟาเอลวาลานนะลาฟาเอลวาลานครับขึ้นบวก6ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมจะเอาไปใช้แทน รามอสผมรู้สึกว่ารามอสมันบางไปหน่อยถ้าได้บวก6ก็แจ่มเลยครับนะโอเค เหมือนเดิมครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะติดก็ดีครับติดก็ดีครับแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับแต่ติดดีกว่าครับนะติดดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับเหมือนป๊อกบาร์เลยครับกดตรงคำว่า up ครับเพื่อให้มัน up ครับ ลาฟาเอลวาราน บวก6จัดไป เออ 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 เย่ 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 ไอสัตว์เอ้ยมา วันนี้ดิบาร่ากูต้องมาแล้วครับ ต้องมาแล้วครับโอเคต้องมาแล้ววาลาดป๊อกบาเราติดไปแล้วนะ สัตว์เอ้ยสองตัวที่เราจะตีต่อก็คือมัตไตเดลิตกับดิบาร่าครับเดี๋ยวขึ้นมัตไตเดลิตก่อนครับ มัตไตเดลิตอยู่ไหนวะเรามาลุยกันครับมา โอเค บวก8มัตไตเดลิต50,000 ล้านนี่ดิบาร่ากูบวก8จะติด20,000 ล้านคืออะไรวะ อยากได้นะอยากได้ครับเอามาใช้แต่ถ้าไม่ได้ก็มีวารานละมีวารานละแต่ว่าได้เดลิตก็ดีครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันครับติดไป2ตัวติดเลยกูว่าตัวนี้ยังไงก็แตกว่ะ <laughs> แต่คนเรามันต้องมีความหวังเลยคนเราต้องมีความหวังครับนะไอ้เหี้ย โอเคป่ะ ขอสูตรหน่อยป่ะ ขอสูตรนะครับ ติดแว่นดำครับ แล้วก็ทูบ9ดอกครับผม มา อัญเชิญเรียบร้อยแล้ว อัญเชิญแสงสีทองมาตายเดลิตเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวทำท่าแบบมาตายเดลิตด้วยตอนตีครับโอเคครับ มาตายเดลิต GR บวก8จัดไป กูว่าแล้วเย้ กูว่าแล้วกูว่าแล้วเย้ โอเค โอเคครับแต่คิดไว้แล้วว่าจะแตกแต่ตัวเนี้ย ขอเถอะนะตัวเนี้ยขอเถอะครับถือว่าขอเลยนะ ถือว่าขอเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะถือว่าขอเลยแล้วกันครับขอเลยแล้วกันครับนะ โอเคครับดีบาร่าบวก8 stat 109ครับค่าตัว 28,000เอาวัตถุดิบอย่างเดียวนะวัตถุดิบอย่างเดียวก็ 10,000เกือบ 20,000 ล้านอะ <laughs> วัตถุดิบอย่างเดียวกูลงทุนไป 20,000 ล้านอะยี่แต่มันอยากได้จริงๆครับไอสัตว์มา ไอ้เอ้ยไม่มีทางเลือกว่ะ นะ โอเค ตื่นเต้นว่ะ <laughs> โอเคป่ะ มาไม่ต้องมีสูตรเหี้ยอะไรทั้งนั้นครับไม่จำเป็นครับถ้าจะติดมันก็ติดครับถ้าจะแตกมันก็แตกครับ โอ้ยเหี้ยวะ จะหาซื้อบวก7ผมรอซื้อมาเป็นเดือนยังไม่มีเลยนะตีบวก6ขึ้นเองครับ โอเคครับ อยากได้ยิงตัวนี้ได้โปรดการีน่าขอตัวเดียวพอขอตัวเดียวขอตัวเดียวเลยขอตัวเดียวเลยครับโอเคครับ ดิบาร่ามาสด้วย เปาโลดิบาร่าครับ บวก8ครับ จัดไป ไป ดิบาร่าดิบาร่าดิบาร่า อ้าวกูว่าแล้วเหี้ย โอ้ย สัส มันเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทำ เย้ยเซ็งว่ะ เซ็งว่ะ โอ้กูจิตตกเลยสัตว์เฮ้ยเซ็งเซ็งแบบเซ็งจริงเลยครับ เชื่อเอ้ยแล้วคือผมก็อาจจะไปหาบวก7มาได้เฮียอะไรแม่ง คุย แม่งเซ็งว่ะเอ้ยช่างมันครับไม่เป็นไรโอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าใครชอบใครถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ให้กับ วิดีโอนี้ก็ยังดีครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้านะสำหรับฟีฟ่านะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับต้องบอกจริงว่าเซ็งเซ็งมากๆเลยนะแต่ว่าพยายามจะไม่ทำให้มันเครียดอยู่แต่กูโคตรเซ็งเลย <laughs> เซ็งสัสๆโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับผมครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม